นี่น้ำมันหรืออะไรเนี่ย
น้ำมันน้ำมัน
โอ้รถไฟไม่ตัดเลยพี่
โอ้โหตูดหายไปเลยนะคันนั้นน่ะ เห็น เราเจ็บตรงไหนไหม ทางจากบางนามุ่งหน้าปากน้ำ มีอุบัติเหตุนะครับ รถบรรทุกชนกับรถกระบะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โอ้โหตูดหายไปเลยนะคันนั้นน่ะ เห็น
นี่น้ำมันหรืออะไรเนี่ย
น้ำมันน้ำมัน
โอ้รถไฟไม่ตัดเลยพี่
เป็นคนขับรถเทรลเลอร์
คนที่เป็นญาติคนเจ็บนะครับ
พี่ขับรถอะไร
เทรลเลอร์ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
อะไร
มันเกิดอะไรขึ้น
วูบหลับครับ
พี่หลับเหรอ หลับหลับในอันนี้เหรอ
ครับ
ไม่ได้พักผ่อนหรือไงพี่ หรือไง
ครับ
อ๋อไม่เป็นไรนะพี่นะ
รถกระบะแล้วรถหกล้อครับ
มันมายังไงกันน่ะรถกระบะมายังไง
คือหลับในครับ
ใครหลับใน
พวกรถหกล้อครับเขายอมรับว่า
คันรถเทรลเลอร์
ครับเทรลเลอร์เทรลเลอร์ครับ
เขาบอกกับพี่เหรอ
ครับเขาบอกว่าเขาหลับใน
แล้วรถรถกระบะเขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็รถกระบะผมก็คือกำลังเก็บกลวยเก็บของ
อ๋อทำงานกันอยู่เหรอ
ใช่ครับ
กระบะจอดจอดอยู่ทำงานกันอยู่ทำอะไรกันนะทำอะไรอ่ะทำอะไรกัน
ก็นี่ครับภาษี
ภาษีอ๋อทาสีป้ายอยู่ตั้งกลวยตั้งอะไรหมด
หมดเรียบร้อยครับ
สิบล้อมาชนเลย
ครับ
แล้วตอนนี้บาดเจ็บกี่คนที่เห็น
ตอนนี้ สี่คนครับ
สี่คนนะแต่ที่ที่ที่ต้องไปโรงพยาบาลสองคนนะแต่นอกนั้นอีกสองคนบาดเจ็บเล็กน้อยนะ
ครับครับ ใช่ครับ
โอเคครับครับครับ
อย่างที่ผมทันกดลง barrier อะเกาะ barrier ไว้อะครับ
พี่โดดลงใช่ไหม อ๋อโดดลงไปข้างล่างโหดีไม่ตก
ใช่ครับเกาะ barrier รถหกล้อมาพอดีดีไม่ทับผมซ้ำอีกทีหนึ่งครับ
โอ้มาแรงไหมตอนนั้นแรงไหม
โอ้แรงมากครับ
โอ้นำลงลงมานะครับเบื้องต้นบาดเจ็บสี่รายนะครับบาดเจ็บสี่ราย ต้อง on board สองรายนะครับเออเช็คเช็คให้ดีหนุ่มเราบางทีเราไม่รู้สึกตัวอะไรที่คราบสีหรือคราบเลือด